สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นแม่บ้าน full time อะค่ะ
อืม
ค่ะ เคยผ่านการจัดฟันมาแล้ว3รอบค่ะ
อืม
คือรอบแรกอะค่ะ ก็คือจัดมาตั้งแต่ตอนช่วงมัธยมต้นค่ะ
อืม
ทีนี้ก็คือเป็นการจัดแบบ ไม่ถอนฟันเลยสักไม่ถอนฟันเลยอะค่ะแต่ว่ามีการถอนฟันที่ซ้อนอยู่ตรงเพดานปากไป1ซี่
อืม อืมอืม
ค่ะ ทีนี้เราก็ด้วยความเป็นเด็กอะค่ะ ก็ ไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์
อืม
เป็นประจำค่ะ ฟันก็เลยล้มช่วง
อืม
เข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
อืม
พอเข้ามหาวิทยาลัยก็เลยตัดสินใจจัดฟันรอบที่2ตอนปี1ค่ะ ก็กลายเป็นเคสยากไปเลย เพราะว่า ตัวฟันที่ถอนไปอะค่ะ มันเป็นฟันกราม มันไม่ใช่ฟันกรามเล็ก มันเป็นฟันกรามอีกประเภทหนึ่งใช่
ซี่ใหญ่ อืม
ก็กลายเป็นว่าคุณหมอก็เลย ถอนฟันเพิ่มอีก3ซี่
อืมเพื่อให้มัน match กัน
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ทีนี้มันก็ จะไม่พอดี เพราะว่ามันก็จะสบกันไม่พอดีอะค่ะ ทีนี้พอเราเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็ไม่มีวินัยอะค่ะ ก็ไม่ค่อยได้ไปหาคุณหมอตามที่นัด กลายเป็นจัดเสร็จฟันล่างล้มเละเลยค่ะแต่ฟันบนก็ยังตรงอยู่
อืม
เพราะว่าเราจะมีปัญหาฟันล่างมาตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ
อืมอืม
ค่ะ แล้วพอ
แล้วอืม
ค่ะ พอผ่านไปปุ๊บก็เข้าทำงาน ฟันล่างมันล้มอะค่ะ แล้วมันก็ไม่สบด้านขวา มันก็เคี้ยวข้าวไม่สะดวก พอเคี้ยวเคี้ยวไป มันทำให้เกิด ฟันซี่สุดท้ายอะค่ะ มันสบซี่เดียวคือซี่สุดท้าย ฟันมันก็ล้า กลายเป็นฟันมันเสื่อม
อืม
ก็เลยตัดสินใจจัดรอบที่3ค่ะ
อืมอืม อืม
ทีนี้พอจัดรอบที่3อะค่ะ ก็มีวินัยแล้ว แต่เหมือน พอจัดเสร็จอะค่ะ มันก็ไม่ตรง คือ
ไม่ตอบโจทย์อืม
ใช่ midline มันก็ไม่ตรง แล้วฟันที่มันไม่สบ มันก็ยังไม่สบเหมือนเดิม แต่มันแค่แบบ
อืม
เหมือนว่าจะสบ ก็ทำให้มีปัญหากับการเคี้ยวข้าวค่ะ
อืม
ก็เลย มาเจอ Doctor T ค่ะใช่เวลาเคี้ยวแล้วก็มีแบบไม่มั่นใจเวลาพูดด้วยค่ะ
เขียวใช่ไหมอืม
เพราะว่าฟันหน้า2ซี่ล่างเนี่ย มันจะ ไม่ใช่2 ซี่ล่าง
เบี้ยว
4ซี่หน้าเนี่ย มันจะเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวหนักเลยค่ะเวลาพูดมันก็เหมือนปากเราเบี้ยวตลอดเวลาค่ะ
อืมอืมอืม อืม
ค่ะ จนมาเจอ Doctor T ค่ะ ครั้งที่4ค่ะ
<laughs> อืม
ก็เลยตัดสินใจอีกรอบนึงว่า ขอเป็นรอบสุดท้าย กังวลมากค่ะ กลัวว่ามันจะไม่กลัวว่าจะแก้ปัญหาที่ฟันไม่สบไม่ได้กับตัวฟันล่างเนี่ยไม่ตรงไม่ได้
อืมไม่ได้ อืม
ค่ะ
อืมอืม
กังวลมากเลยค่ะ
ใช่
แบบโอ้ไม่รู้จะทำยังไงเลยค่ะแต่พอเจอคุณหมอค่ะ
อืม อืม
ก็รู้สึกว่าคิดว่าคุณหมอทำให้ได้
เราไม่ต้องคิดเยอะเลยใช่ไหม่อ่า
ใช ใช่ค่ะก็เลยไป
อืม
จัดการตัวเองค่ะแล้วก็มาจัดฟันกับคุณหมอ
อืม
ค่ะจัดฟันแบบใสก็ต้องบอกว่ามันสบายปากกว่าการจัดฟันแบบปกติมากๆค่ะแต่ทีนี้ตอนที่มาจัดฟันแบบใสเนี่ยเกิดการตั้งครรภ์ค่ะ <laughs> ทีนี้พอตั้งครรภ์นะคะเราก็แพ้ท้องหนักมาก
อืม อืมอืม
คือ เวลาจัด Invisalign อะค่ะจะมีให้กัด กัดเพื่อให้มัน
ชี แน่นๆใช่ไหมอืม
แน่นทีนี้มันมีกลิ่นองุ่น เมกัดไม่ได้พอเมกัดปุ๊บเมจะมึนหัว
อื ม
จะมึนหัวทั้งวันเลยวันนั้นจะแบบ
อืม
มันไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราแพ้ท้องอะค่ะ
อืม อืม
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นอาการแพ้ท้องด้วยค่ะ
อื
ค่ะ
ม
จน ก็เลยไม่สามารถ ทำจัดแบบ Invisalign ได้ตามแผนที่คุณหมอวางไว้ค่ะ
อืม
คุณหมอก็เลยเปลี่ยนการจัดฟันแบบใสมาเป็นการจัดฟันแบบเหล็กอะค่ะ
อืม
ก็มีความต่างค่ะแบบใสเนี่ยก็จะสบายปากและทีเนี้ยด้วยความที่เราตั้งครรภ์และเราแพ้ท้องหนักอะค่ะเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าวันเนี้ยเราขอไม่ใส่ดีกว่าวันนี้เราขอใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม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 
แต่ทีนี้คุณหมอก็เห็นแล้วค่ะว่ามันไม่เป็นไปตามแผนที่คุณหมอวางพอเราคลอดเสร็จคุณหมอก็เลยจัดเป็นแบบเหล็กให้ค่ะทีนี้ก็เร็วเลยค่ะก็คือตามเราก็ดึงยางตามที่คุณหมอ
อืม อืมอืม
แนะนำอะค่ะ
อืม
ทำแบบเป็นประจำตามที่คุณหมอ แนะบอกค่ะก็คือเร็วขึ้นเลยค่ะ
บอกอืมอืม นะคะ
แป๊บเดียวก็เสร็จเริ่มเห็นผลก็คือตอน Invisalign อะค่ะมันก็จะไม่ค่อยเห็นผลเลยเพราะว่าเราใส่บ้างไม่ใส่บ้างด้วยการที่เราแพ้ท้องอะค่ะ
อืม อืม
แต่ตอนที่คุณหมอจัดเป็นแบบเหล็กอะค่ะแล้วคอยหมั่นดึงยางตามที่คุณหมอบอกสม่ำเสมออะค่ะฟันมันก็ค่อยๆ
อืม
เข้าที่เข้าทางค่ะคือคุณหมอเก่งมากแล้วคุณหมอก็
อืม
แนะนำตลอด
อืม
แล้วคือเมย์อะค่ะเป็นคนที่สายตาแบบเหมือนเรื่องการกะประมาณเส้นตรงเลยค่ะจะไม่ค่อยได้เลย
อืม
คุณหมอก็จะละเอียดมาก
อืม
คุณหมอจะ โอ้โหแทบจะทีละซี่เลยอะค่ะมีการแบบวัดมีการ
อืม
ก่อนที่คุณหมอจะใส่เหล็กอะค่ะคุณหมอจะ ให้มันแบบ
เหลง
เล็งให้มันตรงกับแกนฟันเราอะค่ะเพื่อให้ฟันมันแบบขยับไปในทิศทางที่เป็นไปตามแผนที่คุณหมอวางไว้อะค่ะ
อืม อืม ขอบคุณค่ะ
คือประทับใจมากเลยค่ะ
อืม
ก็คือประทับใจจนรู้สึกว่า อยากจะศึกษาต่อว่าการฟอกฟันฟอกสีฟันน่ะ
อืม
ทำอย่างไรได้บ้างเพราะว่าคือ
อืม ยิ้มสวยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเมย์อะเกิดคือตอนตั้งครรภ์ก็จะมีเรื่องเยอะมากจนสุดท้ายเนี่ยก็คือไปนอน
อืม
bed rest ที่โรงพยาบาล1 อาทิตย์คือ
อืม
bed rest ก็คือ นอนเฉยๆอะค่ะเพราะว่าจะคลอดก่อนกำหนด
อืมอืม อืมอืม
ก็ต้องนอนเฉยๆทีนี้เราเป็นเลือดจางตอนตั้งครรภ์และเราไม่รู้ตัว
อืม
ก็ต้องเคี้ยวธาตุเหล็ก 3 เวลาต่อวันแต่คือเราก็ขยับตัวไม่ได้เราก็เคี้ยวจนฟันเราเหลือง
อืม อืม อ๋อ
ใช่เราก็เลยกลายเป็นฟันเหลืองมากค่ะแต่มั่นใจในฝีมือคุณหมอมากก็เลยคิดว่าจะลองศึกษาการฟอกสีฟันเพิ่มใช่ค่ะเลือกคุณหมอที่
อืม ไปด้วย ค่ะ
เรามั่นใจค่ะแล้วก็ คุณหมอที่ละเอียดกับเคสค่ะแล้วก็ทำตามที่คุณหมอบอกอย่างมีวินัยตลอดค่ะก็จะได้ผลที่ดีค่ะในการจัดฟันค่ะคือ ตอนเนี้ยค่ะมันก็มีการจัดฟันเป็นกระแส ของยุคปัจจุบันเลยเด็กๆต้องอยากจะฟันสวยก็ไปจัดฟันแต่ทีนี้เราก็ต้องดูด้วยอะค่ะว่าการจัดฟันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความสวยงามอย่างเดียวแต่มันเป็นการ สุขภาพ ช่องปากของเราอะค่ะนอกจากฟันจะตรงสวยงามแล้วฟันมันก็ต้องสบด้วยเพื่อให้เราอะ
อืม อืม
ได้ กินอาหารอย่างสะดวก กินอาหารแล้ว ไม่มีผลข้างเคียงจากการจัดฟันนะคะก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆที่สนใจการจัดฟันศึกษาให้ดีก่อนจัดฟันค่ะหาคุณหมอที่มีประสบการณ์และ
อืม
แมทช์กับเราพูดคุยกันได้อย่างละเอียดค่ะแล้วก็ทำตามที่คุณหมอแนะนำตลอดอย่างมีวินัยค่ะจะได้จัดครั้งเดียวแล้วก็เสร็จรอบเดียวไปเลยค่ะค่ะ
อืม ขอบคุณคุณเมย์มากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ